Spotlight Entertainment รายการที่สาดแสงส่องคนในวงการบันเทิง ดารานักแสดง นักร้อง ศิลปิน คนเบื้องหน้าเบื้องหลังทั่วฟ้าเมืองไทย เราจะสาดแสงให้กับคนในวงการทั้งใหม่และเก่า หรือแม้เพิ่งเข้าสู่วงการไม่นาน เพื่อให้ดาวทุกดวงบนฟากฟ้าบันเทิงเมืองไทย ต่างฉายแสงสีสันร่วมกัน ให้วงการบันเทิงไทยสวยสว่าง วันนี้จะพาคุณไปรู้จักกับเขาถึงที่มาที่ไป 8 คำถามสู่ถนนบันเทิง คนจังหวัดไหน เส้นทางสู่วงการ เข้าวงการมาเมื่อไหร่ ทำอะไรในวงการบันเทิง มีผลงานอะไรบ้าง ผลงานใกล้นี้มีอะไร ผู้ชายหรือผู้หญิง เขาเป็นใคร และเขาคือลิซ่าลลิสามโนบาลที่สปอตไลท์ของเราสาดแสงส่องในวันนี้ สามารถติดตามกับผลงานที่ผ่านมาและผลงานใกล้นี้